ดำกับขาว เป็นสุนัขที่ผมเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็ก แต่ขาวได้ตายจากไปตั้งแต่ยังเล็ก เนื่องจากทั้งสองได้เผลอไปกินสารเคมีเข้าไปในท้อง ส่วนดำรอดมาได้ และก็ได้เลี้ยงดำตั้งแต่ยังเล็กมาจนโต ดำเป็นสุนัขขี้เล่น และชอบขี่รถ ไม่ว่าผมจะไปไหนมาไหน ดำจะขอขึ้นรถมาด้วยทุกครั้ง และวันนี้ก็คงจะเป็นวันสุดท้ายที่ดำจะได้นั่งรถเล่นกับผม เพราะวันนี้ดำจะได้จากผมไป เพื่อดำเนินเรื่องส่งตัวกลับไทย ฮ่า รู้สึกใจหายเหมือนกันนะ แต่ก็ต้องตัดใจเพราะเส้นทางการทำงานของผมก็ยังอีกยาวไกล ทำยังไงได้ล่ะ เพราะชีวิตมันไม่ง่าย
가자, 나 가자, 가자.
ผมรับรู้ได้นะว่าดำก็คงไม่อยากจากเราไป ดำขึ้นกอดผมเหมือนจะสื่ออะไรบางอย่าง ว่าอย่าให้หนูไปนะ พ่อขอโทษนะดำ ไปรอพ่อที่ประเทศไทยนะ อีกไม่นานเราคงได้เจอกัน จากกันครั้งนี้เพื่อพบกันใหม่ ไม่มีอีกแล้ว ดำที่จะมาวิ่งรับเวลาที่ผมขับรถกลับมาถึงบ้าน ไม่มีอีกแล้ว ดำที่จะมานั่งบนรถเป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่มีอีกแล้ว ดำที่มานั่งล้อมวงกินข้าว คงเหลือแค่ภาพเก่าๆและความทรงจำ เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่ เอาดิ เอาบ่ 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 เอาอยู่บ่ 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 เอาบ่ เอาบ่ เอาไหมเอา ดำ เอาบ่ เอาบ่ เอา เอาดิ เร็วเร็วดิ เร็วเร็ว อยากเล่นเรามาบ่ เร็วเร็วดิ ดูนี่โอ้โหโหดร้าย <coughs> มักหลาย กัดจนขาดหมดแล้ว ซูเซโย ซูเซโยเฮีย เยอะเยอะ เดี๋ยว อันจ้าอันจ้า ซูเซโย อันจ้า อันจ้าซูเซโย ซูเซโย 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 เอา ไปติ ไอ้ยา ดูคลิปจบกันหรือยังเอ่ย หากดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ